สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนากันย์และชาวราศีกันย์คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงประจำ5เดือน ก็คือเดือนพฤษภายาวไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 นะคะ ท่านใดทราบลัคนาดูตามลัคนาก่อน แต่ถ้าใครไม่ทราบก็ดูตามราศีก็ได้ ราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมชาวกันย์ทั่วโลกมาปนกัน อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เปิดไพ่รอแล้วเรียบร้อย 12 ภพ 12 เรือน แล้วก็เดี๋ยวจะมีขยายความเรื่องรักสามเศร้าให้ช่วงท้ายคลิปนะคะ ใบแรกของชาวกันย์ได้เป็นพญาสุครีพบ่งบอกถึงการริเริ่ม การลงมือทำอะไรใหม่ๆ ต้องใช้ความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ค่อนข้างสูงมาก ท่านบางท่านนะมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะชาวกันย์เป็นพญาสุครีพเนี่ยมีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยว จะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคอยู่เยอะ แต่ว่าด้วยความเข้มแข็งของท่านเองนั่นแหละ ที่จะทำให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้ มีความขยันขันแข็ง มีความมุมานะ มีความกระปรี้กระเปร่าในการที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ถือว่าบรรยากาศชีวิตยังโอเค ยังไปได้ยังสบายอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยกับการทำงานบ้างเล็กน้อย ใบที่สองท่านเป็นได้ไพ่พระอินทร์ความสู้ชีวิตของชาวกันย์เนี่ยจะทำให้คุณมีโชคมีลาภทางด้านการเงินเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักทำงานหาเงิน เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน เป็นคนที่บริหารจัดการได้อย่างมีระบบมีระเบียบ โชคการเงินก็เลยจะเข้ามา แถมยังมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ลับๆด้วย เป็นการแสวงหาโชคนอกบ้านนะ เหมือนกับว่าเดินทางไปเสี่ยงโชคนอกบ้านไปทำงานไกลบ้านอย่างเงี้ยจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปแสวงโชคทำมาหาเงินที่มันไกลๆบ้าน หรือมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานได้ไปรับงานได้ไปทำงานอยู่ไกลบ้าน เรียกว่าเป็นโชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลยก็ว่าได้นะคะ มากับพระอินทร์แบบนี้นะ ใบที่3เป็นพระพรหมฤาษีมีโอกาสที่กันจะได้ไปพบเจอกับ คนรู้ใจ คนที่ คอยเหมือนกับไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้ เป็นผู้ทรงธรรม เป็นผู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่น่าเคารพนับถือมาคอยชี้แนะแนวทาง หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นเพื่อนฝูงของเราก็ได้ ที่เขาคอยชี้แนะแนวทางคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำในการแก้ปัญหาชีวิตให้กับเราทำให้เราเจอทางออกทางแก้วิกฤตแก้ปัญหาต่างๆ ค้นพบเรื่องราว ค้นพบแนวทางในการทำมาหาเงินแบบใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยค่ะพระพรหมฤาษีเนี่ยมันคือการหมุนเวียนค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินการทองด้วย ท่านอาจจะมีการได้ช่วยเหลือการ support หรือการหมุนเวียนเราช่วยเขาหรือเขาช่วยเราจากบุคคลใกล้ชิดจากวงศาคณาญาติจากเพื่อนฝูง เงินก็อาจจะหมดไปกับการทำบุญ การช่วยเหลือสังคม การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ท่านยังมีโอกาสที่จะถูกชักชวนให้ไปปฏิบัติธรรมปลีกวิเวกด้วยนะ เป็นการเริ่มต้นเข้าสู่การเรียนรู้สายธรรมะ หรือการเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สัจธรรมของโลกของชีวิตอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้ท่านนำมาปรับใช้กับการ ดำรงชีวิตได้แล้วมันส่งผลดี จัดการแก้ปัญหาระบบของชีวิตได้ดีทำให้การใช้ชีวิตรวมทั้งเรื่องการเงินเป็นไปในบรรยากาศที่ดีขึ้น ต่อไปเป็นพระโคนนทีค่ะขึ้นในตำแหน่งของพันธุ ซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยเขามีความหมายถึงการเผชิญหน้ากับปัญหา มีความหมายถึงการแบกรับหน้าที่ที่หนักหน่วง มันเป็นความรับผิดชอบทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน ภาระที่คุณต้องดูแลครอบครัว คนอื่นอาจจะทำไม่สำเร็จ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไปรับผิดชอบแล้วทำสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ใบนี้หมายถึงคนที่มีจิตใจเข้มแข็งด้วย กล้าที่จะแบกรับ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะทำ มันทำให้เราอยู่ในสภาพที่ทำงานหนัก เหน็ดเหนื่อยกับการจัดการทั้งภายนอกภายใน เรื่องส่วนตัวภายในบ้านภายในครอบครัว คุณจะต้องดูแลรับผิดชอบ รับรู้ แล้วก็แบกรับค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไพ่พระโคนนทีมันแบกรับเรื่องของคนอื่นเยอะ แล้วทำให้ตัวเองเครียด ไพ่ใบต่อไปปุตตะนะคะ เป็นเรื่องราวของลูกหลานหรือพื้นฐานชีวิตของท่านก็ได้ หมายถึงการศึกษาของท่านก็ได้ ได้เป็นไพ่ที่ดีมาก เป็นไพ่ท้าวเวสสุวรรณมหาสมบัตินะคะ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะมีโชคเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานเกี่ยวกับบริวาร หรือผู้ใต้บังคับบัญชารวมถึงสัตว์เลี้ยง คุณจะมีโชคบุตรหลานให้โชค หรือความสำเร็จของบุตรหลานนำพาความสำเร็จมาสู่คุณด้วยเช่นกัน คนใต้บริวารให้โชค ผู้อาวุโสน้อยกว่าเราที่อยู่ภายในบ้านภายในใกล้ชิดกับเราอะให้โชค หรือมีโอกาสที่เขาจะได้ไปเรียนไปศึกษาต่อประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเรียนการศึกษาของเขา เพราะอยู่ใต้ไพ่พระฤาษีไพ่พฤหัสซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ เป็นเรื่องการเรียนการศึกษาความรู้นะคะ เขามีโชคแบบนี้แล้วมันทำให้เราได้รับโชคไปด้วย ถ้าใครไม่มีลูกมีหลานหมายถึงตัวเราเองมีโอกาสที่ได้เล่าเรียนได้ศึกษาหรือพบผู้รู้ พบกูรู พบผู้ชี้แนะแนวทาง แล้วก็เปิดประตูไปสู่คลังสมบัติโชคการเงินคุณจะมาเพราะการเงินคุณเป็นพระอินทร์แล้วก็ตรงนี้มาเป็นท้าวเวสสุวรรณมันเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติเป็นเรื่องของการเงินการทองที่อุดมสมบูรณ์ที่มั่งมีสีสุข คุณก็จะพบกับบรรยากาศแบบนี้ หลังจากที่ได้เรียนรู้ตรรกะหรือสัจธรรมชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ เป็นประตูโชคประตูลาภมหาศาลที่กำลังจะเปิดมาสู่คุณ ใบต่อไปพระทักษะค่ะ พระทักษะเนี่ยเป็นคนคล้ายๆกับพระโคนนทีคือจะเป็นคนที่รับฟังรับรู้และแบกรับปัญหาของคนอื่นเอาไว้กับตัวเองเยอะ อันนี้เราต้องรู้จักปลดปล่อยเพราะเขามาในตำแหน่งของอริพื้นฐานใบนี้เขาเป็นคนจิตใจดีเขาเป็นคนอ่อนต่อโลกเขาเป็นคนที่มองโลกแง่ดีเขาเป็นคนที่ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะหวังดีกับคนอื่น คนอื่นก็ต้องหวังดีกับตัวเองเสมอ ซึ่งในบริบทสังคมมันไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการตกเป็นเหยื่อของคนที่จ้องเอารัดเอาเปรียบ ชาวกันด้วยนะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหาชีวิตอย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะไพ่ใบนี้เก็บไว้คนเดียวเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะซึมเศร้ากันไป ถ้ามีปัญหาชีวิตต้องหาผู้รู้ ต้องหาผู้ที่ คุณเคารพนับถือและขอคำปรึกษาจากเขาตรงนี้ก็จะช่วยให้ปัญหาของเรามันคลี่คลายได้เร็วขึ้นระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนของน้ำในร่างกายต่อมไร้ท่อต่างๆระบบน้ำเหลืองระบบเลือดหรือพวกก้อนเนื้อหรือพวกซีสอะไรพวกนี้นะคะสำหรับใบนี้เพราะมันขึ้นในตำแหน่งโรคภัยไข้เจ็บนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นนะเพียงแต่ว่ารักษาร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงเอาไว้ทั้งกายทั้งใจนะคะให้มันสมดุลให้มัน balance กันเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นกับเรานะคะใบต่อไปตำแหน่งปัตตนิ พระวิษณุกรรมเป็นคนที่กระตือรือร้นเป็นคนที่มีความรอบรู้ชาญฉลาดในหลากหลายสาขามีความรู้รอบด้านทั้งด้านวิทยาการทั้งด้านศิลปะเก่งหมดทุกทางมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเป็นยอดดีซึ่งสามารถที่จะทำงานอะไรก็ได้มีศิลปะมีชั้นมีเชิงในการใช้ชีวิตมากถ้าเรื่องความรักมันเหมือนนิยายรักแบบ รักที่เป็นอมตะสถานโลกาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความรักของชาวกันเนี่ยบางทีมันมายากมันนานกว่าจะเจอรักแท้อะไรเงี้ยแต่พอเจอรักแท้แล้วมันจะเป็นรักแท้ที่เล่ากันไปแบบเอาไปสร้างเป็นหนังรักได้เลยเพราะว่ามันมีตำนานมีเรื่องราวเยอะมากคนโสดเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าทำไมฉันยังโสดทำไมฉันไม่เจอคู่แท้สักทีคู่แท้ของคุณจะมาถึงแม้ว่าจะมานานอาจจะช้านะคะอาจจะนานอาจจะช้าแต่ว่าพอคนรักมาแล้วอะแล้วมันคุ้มค่าไงมันเจอคนที่ดีเจอคนที่คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างเงี้ยนะคะช่วง5เดือนนี้มีโอกาสจะเจอแบบนั้นไหมมีนะคะมีคุณจะเป็นคู่รักที่ทรหดอดทนและช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะมีอะไรให้จดจำเยอะระหว่างคุณกับเขาสุดท้ายก็ลงเอยด้วยดีต้องดูว่าพื้นดวงส่วนตัวน่ะของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงนะคะซึ่งจะมีทั้งบางคนที่เจอกับรักแท้และบางคนที่จะต้องรอไปก่อนส่วนคนมีคู่ค่ะทั้งตัวเราเองทั้งคู่ของเราเองขยันทำงานขยันหาเงินศีลเสมอกันไปในแนวเดียวกันทิศทางเดียวกันเจอคนที่เคมีตรงกันนะคะช่วยกันทำมาหากินค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบจีรังยั่งยืน ประมาณนี้นะคะส่วนถ้าพูดถึงคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจขอให้เรียนรู้กันไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วพอเราเรียนรู้เขาว่ามีลักษณะบุคลิกนิสัยทัศนคติมุมมองคล้ายๆกันอันนี้ไปด้วยกันได้โดยเฉพาะคนคนนั้นถ้ามีอายุมากพอๆกับเราหรือมากกว่าเราในส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามก็เหมือนกันไม่ว่าจะมาในฐานะเพื่อนในฐานะคนมาจีบหรือคนรู้จักคบกันเป็นฉันมิตรกัลยาณมิตรอะไรก็ตามถ้าเพศตรงข้ามนั้นคุณรู้สึกว่าคุณนิสัยเขานิสัยคล้ายๆกับคุณสามารถคบได้แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้คนละแนวเลยอะทัศนคติคนละแบบกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนชอบคนละอย่างอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะคะเพราะคบกันไปมันจะขัดแย้งนะคะต่อไปใบที่8นะคะพระขันธกุมารเป็นช่วงที่ ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวได้คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าใบนี้เนี่ยการจะได้มาซึ่งความสำเร็จต่างๆ จะต้องแลกมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อด้วยน้ำพักน้ำแรง แต่ว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนอ่ะมันเกินคาด ชาวกันเนี่ยมีฝีไม้ลายมือดีทำมาหากินอยู่ทุกวันตลอดทั้งวัน ไม่ขี้เกียจแล้วก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ ตื่นเต้นกับการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่จะต้องระวังตรงนี้เลยคือทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาจากการพนัน เพราะว่าคุณหาเงินเก่ง แล้วคุณทำงานเก่ง แล้วคุณก็ฉลาดปราดเปรื่องไปทุกด้าน สายวิชาการสายที่มันถูกต้องคุณก็เก่ง จะไปสายพนงพนันขันต่อคุณก็เก่งอีกใครที่เป็นสายเปย์ก็ระวังหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ใจอ่อนจำได้ไหมใครมาขออะไรก็สงสารเขาไปหมดช่วยบางคนเขาเข้ามาเขาไม่ได้น่าสงสารจริงๆคุณอันนี้เราต้องเช็คเอานะใบต่อไปเนี่ยค่ะใบสุภะให้ระมัดระวังคนที่พูดจาหวานหวานหวานผิดปกติมนุษย์มนาน่ะนะบางทีคำพูดที่จริงใจมันไม่ได้หวานตรึงใจไงโดยภาพรวมคุณก็จะมีโชคเรื่องความรักเข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นขุนแผนกับนางพิมพ์เนี้ยโชคความรักของคุณขอให้ดูกันไปยาวๆ ไม่ต้องรีบเร่ง เพราะว่าไพ่ความรักของคุณ มันต้องอาศัยเวลา มันต้องมีตำนานรักสถานโลกา ต้องมีสตอรี่เรื่องราวให้ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันเยอะๆก่อน ถึงจะไปตกลงปรงใจว่าคือคู่ที่แท้จริงนะคะ ระยะทางพิสูจน์ม้ากันเวลาพิสูจน์คนอันนี้ใช้ได้จริงกับราศีกันในช่วง 5 เดือนนี้ไพ่ใบนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภาพคุณมีโชคการเงินเข้ามามากก็จริง แต่ว่าใบนี้มันคือความแปรปรวน ความผันผวน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสตินะคะ มีสติในการใช้เงินไพ่ใบนี้ยังไงพื้นฐานของเขาก็โดดเด่นเรื่องความรักนะคะ แต่แล้วก็เป็นความรักที่ต้องระมัดระวังควบคุมสติให้อยู่ ต่อไปใบที่ 10ไพ่พระแม่นางกวักโชคด้านการงาน ความสำเร็จทางด้านการงานที่คุณไขว่คว้าที่คุณมานะพยายามมามันเห็นผลนะ งานอะไรที่คุณไม่เคยได้ คุณจะได้งาน ไปสมัครที่ไหนไปของานที่ไหน ไม่เคยถูกตอบรับเลย ก็จะเริ่มมีการตอบรับเข้ามานะคะ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น งานประจำก็ดีอยู่แล้ว ดีขึ้นแล้วก็มีงานอดิเรกช่องทางทำมาหาเงินเพิ่มเข้ามาอีก บางคนจะได้จับงาน2งาน3งาน ติดกันกับไพ่พระแม่โพธิ์ศพตำแหน่งของโชคลาภด้วย เพราะฉะนั้นโชคลาภการงานนำไปสู่การเงินที่เยอะ หลั่งไหลเข้ามามีงานหลั่งไหลเข้ามาแทบจะไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อน แต่ว่ามันเป็นช่วงกอบโกยของคุณเนี่ยกอบโกยได้เงินได้งานโชคลาภมานะคะ ช่วงนี้การงานดีมาก คนที่ตั้งร้านค้าขายหรือทำธุรกิจนะคะ ตั้งพระแม่นางกวักองค์เล็กๆไว้หน้าร้านกวักโชคลาภกวักลูกค้าเข้าสู่ร้านนะส่วนใครที่เป็นข้าราชการนะคะ ขอให้ยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือไม่คดโกงไม่ทุจริตหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณก็จะมีโชคทางด้านหน้าที่การงานเข้ามา แล้วโชคการงานของคุณพ่วงมากับการเงินที่ล่ำซำมาก ล่ำซำมากต้องบอกแบบนี้นะใบที่11อ่ะพระแม่โพธิ์ศพความอิ่มความหรูความอยู่สบายความรุ่งเรืองความเต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพย์สมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอิ่มหนำสำราญสุขสบายมีความสุขเงินทองหลั่งมาไหลมาเทมาเงินทองที่สะสมบ่มเพาะไว้ก็ออกดอกออกผลเงินทองที่จะไปลงทุนก็เห็นผลเห็นกำไรเงินทองที่ไม่เคยได้ทำงานไม่เคยสำเร็จก็จะเริ่มเห็นช่องทางเห็นลู่ทางแห่งความสำเร็จเงินก็จะเริ่มหลั่งไหลประตูโชคประตูลาภเริ่มเปิดสมบูรณ์พูนพร้อม ทุกสิ่งสรรพอย่างนี้ละกันนะใบสุดท้ายเทพธิดาแมงป่องสิ่งที่ต้องระวังก็อย่างที่เตือนไปตอนแรกคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวคนที่มาทำความรู้จักกับคุณขอให้ศึกษาคบกันไปนานๆระวังสัตว์มีพิษกัดต่อยด้วยนะคะพวกตะขาบพวกแมงป่องพวกอะไรเป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะสัตว์ที่มากับน้ำตรงไหนที่มีน้ำขังตรงไหนที่มีน้ำท่วมอย่างเงี้ยต้องระวังสัตว์มีพิษนะคะที่ต้องระวังกันโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกันถือว่าไพ่ดีมากเลยนะ คราวนี้พูดถึงดาวใหญ่ๆ3ดวงที่ย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งมีดาวพระเสาร์ดาวพระราหูและก็ดาวพระพฤหัสมหาเทพของดวงดาว3ฝ่ายย้ายนะคะมันก็จะส่งผลกระเพื่อมแน่นอนต่อทุกลัคนาราศีมากน้อยแล้วแต่พื้นดวงส่วนตัวนะ สำหรับชาวกันนะคะ ดาวพระเสาร์ย้ายเนี่ยเป็นภพปัตตนิของคุณซึ่งตรงกับอวัยวะส่วนกระเพาะอาหารลำไส้ช่องท้องพวกตับพวกกระเพาะพวกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตับอ่อนอะไรถุงน้ำดีอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บหรืออาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบในช่องท้องของท่านเพราะดาวเสาร์เขาหนักคุณอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายๆรับประทานอาหารอาหารไม่ย่อยหรืออาจจะตับทำงานหนักผิดปกติอะไรเงี้ยดูแลสุขภาพออกกำลังกายและทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ ละเอียดกับเรื่องพวกนี้นิดนึงนะคะดาวพระพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพกัมมะของท่านตรงกับอวัยวะช่วงเข่าช่วงแข้ง ช่วงลำขานะคะอาจจะใช้งานหนักหรือมีการเคล็ดขัดยอก ก็ ต้องระวังช่วงนี้ดาวพระราหูเข้าสู่ภพอริตรงกับอวัยวะช่วงเอวนะคะอาจจะมีอาการปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นประสาทอะไรว่าไปหรือยกของหนักแล้วเอวเคล็ดเส้นสันหลังมันแป๊บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคราวนี้มาที่รักสามเศร้าของชาวกันบ้างนะคะเรื่องราวนี้อาจจะเกิดสลับด้านกันได้นะเพื่อนๆนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้อ่านจะเปิดไพ่3ฝ่ายชาวกัน3ใบแฟนของชาวกัน3ใบซึ่งแฟนของชาวกันหรือสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ยผู้อ่านจะเรียกว่าคนกลางนะคะแล้วก็อีก3ใบสุดท้ายก็จะเป็นของบุคคลที่3ถ้าชาวกันเป็นบุคคลที่3ซะเองต้องไปดูคลิปของใครต้องไปดูคลิปของคนที่1ค่ะ ตำแหน่งของไพ่คนที่3มันตรงกับเรามันใช่เรื่องราวของเราหรือเปล่าแต่ว่าดูไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ฟิก 100% ว่าจะต้องเกิดตามนั้นจริงๆเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดสลับด้านกันได้เพราะมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะมันมีการ reverse นะคะ ชาวกันนะคะคุณเป็นยังไงบ้างโอ้โหไพ่3ไม้ สามเศร้าสามไม้ The Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็ปิดที่สามดาบ กงล้อของชีวิต โชคชะตา กงกรรมกงเกวียนที่พาเรามาเจอกับรักสามเศร้า สามไม้คือคนสามคน สามดาบคือหัวใจที่ถูกทิ่มแทง อันนี้คือกงล้อของชีวิต มันเป็นกงกรรมกงเกวียนของชีวิต เป็นวัฏจักรของชีวิต พาเราหมุนมาเจอเรื่องราวนี้ นะคะ แล้วเราก็จะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องยอมรับสภาพนี้ ถ้าเราทนอยู่ต่อไปได้ไหมได้ แต่จะทนไหวไหม ถ้าจะต้องอยู่กับความเจ็บปวดในทุกๆวัน อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูคนของเขาเอ้ย เดี๋ยวไปดูแฟนของชาวกันย์ก่อนนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง หนึ่งถ้วยเป็นการง้อ แต่มันมีหกไม้เท้า แล้วก็มี The Chariot นะคะ มันเป็นการง้อแต่เขาไม่หยุดอะ คือเขากลับมาง้อคุณ เขาอยากง้อคุณ เขาง้อคุณนั่นแหละ ง้อคุณก็จริง แต่ว่าง้อแล้วเขาปรับตัวใหม่ไหม ผู้อ่านก็มองว่ายัง เขามีความดื้อด้าน เขามีความดันทุรังสูง ที่จะเป็นแบบนี้ต่อไป ง้อคุณแล้วไงอย่างง้อคุณแล้วไม่ปรับเปลี่ยนนิสัย ก็เป็นแบบเดิมของเขา แล้วอีกอย่างบรรยากาศชีวิตของเขา เขามีโอกาส หรือเขามีภาระหน้าที่หรือมีหน้าที่การงาน ที่จะต้องไปเจอผู้คนมากมาย ต้องไปเจอผู้คนมากมาย แล้วมันทำให้เขาได้เจอคนเยอะ โอกาสที่เขาจะไป วอลแวร์กับคนอื่น นอกลู่นอกทางไปมันก็เลยมีเยอะขึ้น อันนี้ในบางคนนะคะ ในบางท่านนะ ฝั่งก็เลยมองว่า มันยังเป็น ห่วง เป็นโซ่ เป็นพันธนาการที่ ยังจะต้องเจออยู่ในรักสามเศร้า เขายังไม่สามารถที่จะปลดตัวเองออกจากรักสามเศร้าได้ คือเขาไม่สามารถเลิกกับคนนั้นได้ ไม่สามารถเลิกกับคนนี้ได้ มันทำให้ชาวกันย์จะต้องอยู่กับบรรยากาศของการเจ็บปวดหัวใจแบบนี้นะคะ ไปดูคนที่สามบ้างนะคะ มีหลายบริบทชีวิต ผสมกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผู้อ่านจะแยกทีละเคสนะคะ บุคคลที่สามบางเคสเนี่ยจะเลิกที่จะหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไป เพราะว่าเลือกคนใกล้ชิด เลือกคนในครอบครัว หรืออาจจะเลือกลูก เขาอาจจะมีลูกติดก็ได้ มีพันธะอยู่ข้างหลัง แล้วถ้าหากเขามาคบกับคนนี้เนี่ย มันทำให้เขาเกิดปัญหาตรงนั้น เกิดปัญหากับคนที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบ ลูกเขาอาจจะไม่ยอมรับหรืออะไรก็ว่าไป นะคะ แล้วทำให้เขาต้องเลือกที่จะถอยห่างจากความรักครั้งนี้ แต่บังเอิญว่าเมื่อเขาถอยห่าง คนกลางคนนี้ดันกลับดันด้นไปหาเขา ดันด้นที่จะรั้งเขากลับมา มันก็เลยเป็นอาการที่พอเขาจะไปอ่ะ คนคนนี้ดันไปดึงเขามา ก็เลยไปไม่สุด อันนี้กรณีแรก กรณีที่สองเขาตั้งใจอยู่ เพราะว่าจากถิ่นฐานบ้านเกิดจาก อะไรมาไกลจากครอบครัวมานานเลือกแล้วที่จะอยู่กับคนนี้ มันทำให้เขาต้อง ยอมรับกับทางที่เขาเลือกเขาก็เลยจะอยู่ต่อไป เพราะว่าเขามีภาระที่จะต้องดูแล แล้วคนคนนี้สามารถที่จะดูแลเขาได้ถึงแม้ว่าจะดูแลอย่างที่อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นัก กรณีที่สามมีเหตุให้เขาต้อง ไปที่ไหนไกลๆสักที่หนึ่งหรือห่างออกจากคนคนนี้ไปนะคะ อาจจะเดินทางกลับต่างประเทศถ้าเขาเป็นคนต่างประเทศนะไพ่การต่างประเทศก็มา เขาอาจจะได้เดินทางกลับบ้านกลับต่างประเทศกับภูมิลำเนาของเขา เป็นการทิ้งระยะห่างทิ้งระยะทางเพราะภาระอะไรบางอย่างนะคะ แต่ยังไม่เลิกกันยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้จำเป็นที่ต้องกลับไปเคลียร์สะสางงานที่บ้านที่นู่นที่นั่นที่นี่ หรือบางคนอาจจะต้องกลับไปหย่ากับคนที่บ้าน คือมันกลายเป็นรักสี่เศร้าไปได้เลยอ่ะอีกความหมายหนึ่งอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มัน ผู้อ่านค่อนข้างรู้สึกตีกันหลายความรู้สึกมากนะคะ คนที่สามอาจจะมีครอบครัวมีสามีมีภรรยาอยู่แล้วอีกอ่ะ แล้วอาจจะต้องกลับไปเคลียร์กับคนคนนั้นนะเศร้าที่สี่นะคะแล้วค่อยกลับมาหาคนคนนี้อีกทีนึงแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ ต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ความเจ็บปวดประมาณนั้นน่ะนะคะ มันเหมือนกับว่ามันยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันยังอะไรไม่ได้แล้ว มันเป็นช่วงระยะของโชคชะตานะบางทีอ่ะต้องมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ยทั้งที่เราก็พยายามเซฟพยายามป้องกันพยายามที่จะหาทางออกทางแก้อยู่แล้วนะแต่มันก็ยังเจ็บมันก็ยังเจออะไรที่มันแบบ คาใจอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราคนเดียว มันไม่เหมือน เราเอางานมากองอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะควบคุมได้ว่าฉันจะทำอันนี้ฉันจะวางแผนอันนี้แต่ว่าอันเนี้ยเราจะไปควบคุมคนคนนี้ได้ยังไงอ่ะเราเอาโซ่ไปล่ามเขาไว้ไม่ได้อ่ะ สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยากที่จะจบ บางครั้งเราเลือกที่จะ ถอดใจเลือกที่จะจบแล้วเขาก็กลับมาพอบรรยากาศมันจะดีขึ้นเขาก็ไป ติดต่อไปหาคนที่สามอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือน อยู่แบบคาราคาซังอยู่ตอนนี้นะคะ สามถ้วยขึ้นมาอีกเนี่ย ยังเกิดขึ้นทำให้เราต้องรับรู้กับความรู้สึกนี้อยู่ นะคะ ไพ่สังฆราชขึ้นมาไพ่สังฆราชคือไพ่ของการค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆหาทางออกไพ่การไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากับคนที่มีวุฒิภาวะสูงเพื่อช่วยแก้ปัญหาต้องเอาสัจธรรมเอาหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ปล่อยเขาไปให้เขาไปเผชิญกับเวรกรรมของเขาส่วนอะไรที่เราควบคุมได้คือตัวเราเองเราคุมตัวเองให้อยู่ ถ้าคุณไม่สบายใจอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวหาเพื่อนหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้พูดคุยปรึกษาหารือกับเขาเขามีพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับความรู้สึกให้คุณได้ไปพักตรงนั้นนะคะ ทีนี้มันก็จะมีเกณฑ์ของบางคนนะพื้นดวงส่วนตัวบางคนที่สามารถจบได้นะคะจบได้หักดิบไปเลยนะไพ่สามดาบหักดิบไปเลยโอเคจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวกันที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ คุณสามารถจบได้คุณเข้มแข็งพอโอ้โหไพ่จบมาเลยไพ่ห้าดาบ มีพลังงานแบบนั้นจริงๆคุณยอมที่จะแบบล้างบางอะ ล้างบางแบบเทกระดานเขาเรียกอะไรอะนะคะคว่ำกระดานเลยไม่สนใจอะไรแล้วฉันไม่ทนอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นยังไง คุณจะกลับไปเจอบรรยากาศชีวิตที่มีความสุขถ้าคุณสามารถจบได้คุณกลับไปสู่อ้อมอกของคนในครอบครัวที่อบอุ่นเขาอ้าแขนตอบรับคุณ หลังจากที่คุณเลิกกับคนนี้ไปนะคะคุณจะกลับไปสู่อ้อมอกของพ่อแม่อ้อมอกของครอบครัว ที่มั่นคงที่รักคุณจริงๆคุณจะได้เจอบรรยากาศนั้นคุณจะออกจากความทุกข์ตรงนี้ได้ถ้าไม่มีใครจริงๆมองย้อนกลับไปข้างหลังแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่แล้วท่านเสียไปแล้วแม่หมอฉันก็อยู่ตัวคนเดียวมาญาติพี่น้องฉันก็ไม่ค่อยจะมีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันหมายถึงว่าคุณได้เรียนรู้ชีวิตไประดับหนึ่งที่สูงมากแล้วคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ตรงนี้ยอมหักดิบยอมเจ็บไปเลยแล้วคุณกลับมาใช้ชีวิตของคุณตามลำพังคุณจะกลายเป็นบุคคลที่มีความสุขคุณสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งคุณสามารถอยู่ได้ด้วยสติปัญญาคุณสามารถอยู่ได้ด้วยพลังกายพลังใจของคุณเองคุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่มีเขาแล้วฉันจะอยู่ยังไงตามที่ไพ่บอกคุณสามารถอยู่ได้และอยู่ได้ดีกว่าตอนที่มีเขาด้วยนะ ในบางคนจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะ ใครที่อยากจะทราบพลังงานลึกๆที่เป็นแม่นจริงๆสำหรับตัวเองก็ผู้อ่านก็แนะนำให้ไปดูแบบส่วนตัวดีกว่านะคะแต่ว่าช่องเราไม่ได้รับดูแบบส่วนตัวนะ เพื่อนๆก็ต้องไปดูที่คุณหมอดูดวงที่เขารับดูแบบส่วนตัวนะคะก็จะได้คำตอบที่แม่นยำมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกันช่วง5เดือนนี้ก็มีประมาณนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ